กรมการพัฒนาชุมชนขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอ
เวลากะจันจอมอเข้า สิได้เตรียมของฟ้าวเดินทางไกล ความสุขยังอบอุ่นอยู่ในใจ เก็บภาพเอาไว้ถ้ามาเบิ่งบัดใจเหงา ชีวิตคนจนที่แรมร้อน ต้องจากถิ่นนาดอนบ้านเฮา หอบแห่งกายเอาไปรับจ้างเขา พอได้ส่งค่ากับเขาผู้ทางบ้าน อีกบ่นานสิคงอวยขึ้นมา เมื่อสงกรานต์ออกพรรษาปีใหม่ สิโอดเอาแม่นว่าคิดฮอดดอกปานใด สิท่องคำคมใจไว้สาก่อน ลาแล้วเด้อบ้านเฮา
เพียงและได้จัดทำโครงการฝึกอาชีพประชาชนพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
ลาผู้เฒ่า พ่อแม่ อา อา ตะเวน
สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้ครัวเรือนยากจนในการลดรายจ่ายสร้างอาชีพสร้างรายได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย
แดงก็ส่องแสงสอดมา น้ำตากะไหล คอยย้อยริน
แม่
ครัวเรือนยากจนทีพีแม็กไทย
จื่อแม่แพอุ่มมี
คิวเอ็ม และกลุ่มเปราะบาง
เขามาเฝ้า
ไป
คอย ถ้าส่ง
อบรม
ทางหลานน้อยสิไกล
ที่พัฒนาชุมชน ทำไข่เค็ม
ถิ่น
ได้รับความรู้มา
แห้งใจบ่เคยหายเหือดสิ้น
ทำไข่เค็มที่บ้าน
ผม นายไพอุ่มมี
ให้ฟ้าดินเบิ่งแยงสู่เจ้า
ดีใจที่อั่นไปทำไข่เค็ม
เด้อ
ที่พัฒนาชุมชน ได้มาทำ
ลาแล้วเด้อบ้านเฮา
ได้มาทำกิน ที่บ้าน เวลาอั่นเปิ้นมาถาม
ลาผู้เฒ่า พ่อแม่
เรื่องทำไข่เค็มผมก็สอน
อาวอา
บอกสูตรเปิ้น
ตะเวน แดงกะส่องแสงสอดมา
ถ้าให้มีกิจกรรมจีอี้ต่อไปครับ
น้ำตากะไหลคอยย้อยริน แม่ใหญ่ยาเฒ่ามาเฝ้าคอย ถ้าส่งทางหลานน้อยสิไกลถิ่น แห่งใจบ่เคยหายเหือดสิ้น ให้ฟ้าดิน